ไทยทีวีสีช่อง 3 ชักธงประกาศความพร้อมก้าวเข้าสู่ปี 2558 ไปพร้อมๆยุคดิจิตอลความคมชัดแบบ HD และฉลองครบรอบ 45 ปี สร้างปรากฏการณ์ความหฤหรรษ์ทางหน้าจอกันทั้งปีมาแม่ อภิมหาโปรเจกต์ซีรีส์ละครชุดเลือดมังกร เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ค่ายแอคอาร์ตของผู้จัดพี่แดงธัญญาและพี่ออฟพงษ์พัฒน์การันตีความแซ่บจับคู่พระนางแถวหน้ามาให้แฟนๆละครจิ้นจิกหมอน ฟินเฟอร์ไปกับความรักต่างรูปแบบ 5 เรื่อง 5 รส พร้อมสอดแทรกคุณธรรมความดี 5 ประการ ที่คนจีนในสมัยก่อนยึดถือและปฏิบัติ จนทำให้เติบโตและประสบความสำเร็จอยู่ประเทศไทยได้จนถึงทุกวันนี้ แฟนคลับณเดชน์เตรียมเฮ เรื่องแรกหนุ่มแบรี่ต้องรับบทหนักเป็นพี่น้องฝาแฝดต่างคาแรคเตอร์ประกบสองนางเอกฮอตแต้วณฐพรกับแพทธัญชนก ในละครลมซ่อนรัก อีกเรื่องผู้จัดดาหทัยรัตน์จับหนุ่มแบร์พลิกลุก เป็นในสิงห์สุดหล่อนายใหญ่ของไร่บัวขาว ตามจีบพ่อแง่แม่งอนกับหนูนามิวนิษฐา คุณหนูหลานสาวมหาเศรษฐีประธานแบงค์ที่ปลอมตัวมาเป็นคนงานในไร่เพื่อตามหาพ่อสุดที่รัก แถมด้วยคู่นารามอูธนากรกับคุณน้องเดียนาฟรีโปที่น่ารักไม่แพ้กันในละครตามรักคืนใจ อีกเรื่องของค่ายยูมานางเอกแต้วณฐพรประกบคู่กับพระเอกร่างโย่งบอมธนิน เป็นคุณหมอสาวที่ต้องมารักษามหาเศรษฐีหนุ่มความจำเสื่อม ในโรแมนติกดราม่าพิรุณพร่ำรัก ส่วนนางเอกแพทกู๊ดคุณตู่ปิยวดีค่ายเวฟมีเดียจับมาประกบรุ่นพี่สุดฮอตหมากปริน โดยต้องเล่นกันถึง2ชาติ2ภพรวมโดยสาวหยาดทิพย์ที่มาแนวร้ายเซ็กซี่เป็นเรื่องแรก ในละครบ่วงอธิษฐานค่ายเมตตาและมหานิยมผู้จัดนกฉัตรชัยประกาศทำละครพีเรียดบูในยุคพ.ศ. 2436 ที่คนไทยเฟื่องฟูด้านการต่อสู้จากพระเอกท็อปจรนมาฟิตหุ่นสร้างซิกแพคหัดมวยชัยยา เป็นนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตา โดยมีนางเอกมิวนิษฐาลูกสาวคุณพระคอยให้กำลังใจสู้ชีวิตในชาติพยัคฆ์และหนุ่มท็อปยังมาประกบคู่กับนางเอกไซส์มินิเต้ยจรินพร พาแฟนละครไปสัมผัสวิญญาณลึกลับน่าสะพรึง ที่สิงอยู่ในหุ่นปั้นเหมือนคน ในละครห้องหุ่น ที่ค่ายกันตนานนำมาปัดฝุ่นทำใหม่ ให้หลอนกว่าเดิม นี่ก็คลาสสิกน่าดูน่าดูค่ายบรอดแคสต์ถ้าพระเอกโป๊บธนวัฒน์กลับมาสวมมาดคุณชายนักการทูตสุดสมาร์ทอีกครั้ง เป็นคู่ปรับของนางเอกน้ำตาลพิจักขณาอีกคู่นิชาณัฐนิชากับอเล็กธีรเดชในละครสะใภ้เจ้าด้านพระเอกเจมส์จิรายุก็ได้กลับมาในลุคหล่อเจิดรวยผู้ดีอีกครั้ง ประกบคู่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอกยายาอุรัสยาที่มาในละครหนึ่งในซวง คู่นี้ก็เพิ่งเคยมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก พระเอกหนวดงามสุดเกรียนบอยปกรณ์จะกลายเป็นหนุ่มมาดกุลสตรี ส่วนนางเอกมิ้นท์ชลิดาเป็นสาวมาดทอมบอย ที่ต้องมาร่วมชายคาเดียวกันเพราะหลานตัวน้อยในละครแก้วตาหวานใจ ผู้จัดหน่อยบุษกรเคนธีรเดชค่ายซิติเซนเทนก็จับพระเอกบอยพลิกลุกเป็นผู้กองหนุ่มฝีมือดีของกองปราบที่ตกกระไดพลอยโจรมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับนางเอกคิมเบอร์รี่นางร้ายซุปตาจอมเหวี่ยงที่โดนปองร้ายจากมือมืดไม่เว้นแต่ละวันในนางร้ายที่รัก ด้านนางเอกมากกี้ราศีจะไปเกิดเรื่องรักสามเศร้าของชายสองหญิงหนึ่งกับพระเอกเกรทวรินทร์และเพื่อนคณินผลงานกำกับเรื่องแรกของหนุ่มฟิลกิติศักดิ์ในใต้เงาจันทร์อีกเรื่องมากกี้จะพลิกลุกเป็นผู้กองชวีผ่องคุณหมอทหารคนงามที่ทำให้พระเอกเต๋อฉันทวิทย์ตามสอยหัวใจมาครองในละครผู้กองยอดรักจากค่ายกู๊ดฟิลลิ่งและคุณดิวปิ่นกมลค่าย BEC เทโรจับหนุ่มเกรทมาสวมบทอาหนุ่มนอกสายเลือดของนางเอกคู่จิ้นแมทพิรณีที่ต้องพลิกลุกมารับบทเจ้าของบริษัทรับจัดงานแต่งงานครบวงจรใหญ่ระดับประเทศที่อยากจะเป็นเจ้าสาวเองสักครั้งในละครขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจและแมทยังแปลงโฉมเป็นแม่หญิงสมัยรัชกาลที่ 3 ผมสบายรำไทยเป็นเลิศประกบคู่พระเอกเจมส์มาถ่ายทอดเรื่องราวความกล้าหาญความรักและความภักดีในฐานะข้าของแผ่นดินในละครข้าบดินทร์ส่วนเรื่องนี้เปรี้ยวแซ่บถึงใจคอละครดราม่าแน่ๆเพราะผู้จัดนกจริยาเปลี่ยนสาวห้าวอย่างสาวแมทให้กลายเป็นสาวเปรี้ยวรวยเสน่ห์จนผู้ชายทุกคนต้องมนแต่จุดมุ่งหมายอย่างเดียวในชีวิตก็คือแก้แค้นครอบครัวของพระเอกลมพัชตะปะทะกันมันหยดในละครไฟล้างไฟ จากนั้นพระเอกลมจะแปลงร่างเป็นเทพบุตรเจ้าเวหาพบนางเอกเมนิสาชนมนุษย์สาวสายเลือดบริสุทธิ์ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่อยู่เหนือเหล่าเวหาทั้งปวงเจ้าเวหาอย่างเขาจะต้องเลือกระหว่างรักแท้กับพลังอำนาจในละครเทพบุตรสุดเวหาอีกเรื่องพระเอกลมพัชตะกับกองทัพพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงยอดฝีมืออย่างโดนัทเบนซ์มอสน็อตรัตเก้าแมมจินตลาถ่ายทอดเรื่องราวความรักความแค้นระหว่างสองครอบครัวที่รอยแค้นฝังลึกไม่อาจคืนดีกันได้ในละครสุดแค้นแสนรักของค่ายเมกะเค กลกิโมโนของค่ายบรอดคาสต์ได้ซุปตาตลอดกาลพี่เบิร์ดธงชัยหวนคืนจออีกครั้งในรอบเกือบ 20 ปีเป็นเทพเจ้านกกระเรียนสุดเท่ที่ลงมาโลกมนุษย์เพื่อต่อสู้กับปีศาจหิมะจนไม่สามารถกลับคืนสวรรค์ต้องรอถึง 400 ปีนางเอกชมพู่ลงมาเกิดเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษให้มาช่วยซ่อมชุดกิโมโนให้สำเร็จรวมด้วยพระเอกรุ่นน้องเคนภูมิภูมิต่ายณัฐพลและน้ำผึ้งณัฐริกาอีกเรื่องโศกนาฏกรรมข้ามภพข้ามชาติจับสองนักแสดงหญิงฝีมือเจ๋งมาประชันบทกันอย่างเข้มข้นนางเอกเจนนี่เป็นหญิงสาวสองชาติทั้งอดีตและปัจจุบันส่วนจุ๋ยวรัทยาเป็นหญิงสาวชาวบ้านลูกสาวเจ้าของคณะหุ่นกระบอกที่มีความทะเยอทะยานและกลายเป็นผีสุดสะพรึงประกบพระเอกเต้ยพงศกรในกำไลมาศ นางเอกฝีมือเยี่ยมอีกคนนุ่นวรนุชล่าสุดร่วมแก๊งกับสาวคริสหอวังและลิเดียสรันรัตน์ประกบพระเอกก้องกรุณและน้องใหม่เป๋าวริศถ่ายทอดเรื่องราววงการมายามิตรภาพความรักและความริษยาในละครเพื่อนรักเพื่อนริษยา ส่วนผู้จัดมือทองพี่ไก่วรายุทธาพระเอกติ๊กเจษฎาพรมารับบทเป็นผีเจ้าบ้านเจ้าเรือนสุดหล่อเจ้าของบ้านเรือนไทยหลังงามที่นางเอกซิลิต้ามาเช่าอยู่กลายเป็นความรักระหว่างมนุษย์กับวิญญาณในละครเจ้าบ้านเจ้าเรือน และเปิดอีกเรื่องแรงตะวันในนามบริษัทใหม่เลิฟดราม่าจากพระเอกอ้ำอธิชาติมาเป็นป๋าดันนางเอกใหม่ชิปปี้ซิรินแย่งสิทธิ์ในการดูแลหลานจนมีเหตุให้ทั้งคู่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแถมด้วยอีกคู่กัดสุดกุ๊กกิ๊กสไตล์เกาหลีออมสุชากับพีทพัชระงานนี้บอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันน้องๆจำเลยรักเลยทีเดียวด้านผู้จัดดาวพอฤทัยก็หยิบบทประพันธ์ยอดฮิตพลับพลึงสีชมพูให้พระเอกแอนดริวเป็นราชนิกูลหนุ่มผู้หญิงยโสและมีปมในอดีตต้องมาเจอกับนางเอกไอซ์อามีนาไฮโซสาวสวยที่ปลอมตัวเป็นสาวชาวบ้านเพื่อตามหารักแท้ด้านค่ายทีวีซินก็พล็อตเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ป่าไม้โดยมี keyword ของละครว่าป่าไม้คือลมหายใจของแผ่นดินมีจุดประสงค์ปลุกจิตสำนึกให้คนกลับมารักและหวงแหนผืนป่าพระเอกปอทฤษฎีไม้พิรัตน์แยมมัธิราและสายไหมมณีรัตน์ได้บู๊กันกระจายในหัวใจปัตตภีส่วนอีกเรื่องให้สาวมิวลักนาราเป็นสาวไฮโซที่ประสบปัญหาชีวิตจนต้องหลบไปพักยังเกาะกลางทะเลอันดามันประกบพระเอกหน้าใหม่ไซกิ๊กมาสุซึ่งทั้งคู่ต้องมาพบกับเรื่องราวสุดแสนมหัศจรรย์ในชีวิตเมื่อตัวละครในวรรณคดีหลุดออกมายังโลกปัจจุบันทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดในบุรามปรัมปราด้านผู้จัดแป๊บนริศค่าย Minds at Work ประเดิมละครยาวเรื่องแรกด้วยละครรักโรแมนติกกับภารกิจตามหารักแท้ของพระเอกหลุยส์สกอตกับนางเอกพรีมรณิดาในพ่อครัวหัวป่าค่ายเต่าจินจงขอดันพระเอกกล้ามใหญ่เด่นคุณงามเนตรสวมบทเจ้าชายที่หนีกบฏตกจากบัลลังก์มาอยู่ในคณะสิงโตประกบคู่นางเอกแยมัธิรานักร้องสาวลูกเจ้าของคณะเชิดสิงโตในดอกไม้ใต้เมฆด้านผู้จัดเอิญนิธิพัฒน์ค่ายมาสเตอร์วันจับหวานใจนางเอกจ๊ะจิตตาภาหั่นผมสั้นกุดเป็นสาวเปรี้ยวรับบทเป็นคอลัมนิสต์ด้านอาหารดีกรี food stylist จากปารีสซึ่งตกกระไดพลอยโจรกลายมาเป็นนางแจ๋วก้นครัวประกบคู่กับหนุ่มปอใน character ของหนุ่มเนี้ยผู้รักครอบครัวในนางสาวทองสร้อยคุณแจ๋วหมายเลขหนึ่งอีกเรื่องก็ให้หนุ่มอเล็กธีรเดชสวมบทผู้บริหารโรงเรียนรุ่นใหม่ที่ต้องรับมือกับเด็กแก่นเซียวทั้งหลายโดยมีนางเอกจ๊ะจิตตาภาเจ้าหน้าที่จิตวิทยาในโรงเรียนคอยช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องราวจะชวนปวดหัวแค่ไหนในละครสะท้อนปัญหาสังคมวัยแสบสาแหรกขาด ผู้จัดอุพัชนีขอทำภาคต่อชาติเจ้าพระยาที่เคยโกยเรตติ้งอย่างถล่มทลายมาแล้วให้สี่พระเอกต่ายณัฐพลอาร์ตพศุตม์เพชรกฤษและแม็กประวิทย์ได้บู๊กระจายกันซึ่งงานนี้ปิงวังยมน่านต่างต้องต่อสู้กับศัตรูและหัวใจตัวเองในสิงห์สี่แคว และก็จับพระเอกสุภาพบุรุษอันวิทยาพลิกบทบาทมาเป็นพระเอกซาดิสเอ้ย พระเอกสุดแซ่บปากร้ายสารพัดจิกกัดนางเอกน้องใหม่เมนิสาชน ที่แสบไม่แพ้กัน เพราะวางแผนเอาคืนพระเอกตลอดในละคร แผนร้ายลงท้ายว่ารัก และอีกเรื่องพระเอกอันวิทยาจะจับนางเอกใหม่แกะกล่องแก๊ปชนกสุดา แปลงโฉมจากเด็กสาวในสลัมเป็นคุณชายกำมะลอ เข้ามาอยู่ในบ้านผจญเรื่องดราม่าสารพัดในละครเจ้าจอม มาที่พระเอกตุ้ยเกียรติกมลล่าสุดจับคู่นางเอกแพทณปภาและอีกคู่ น้ำฝนพัชรินกับแม็กประวิทย์สร้างเรื่องรักสลับขั้วท่ามกลางเรื่องวุ่นๆในคฤหาสน์ของมหาเศรษฐี ในละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้สายลับสะบัดช่อของค่ายอัครพล ส่วนผู้จัดพี่คิงสมจริงนะกู๊ดฟิลลิ่งให้หมอกล้องสรวิทย์พลิกลุกเป็นหมอผีไฮเทครับจ็อบปราบวิญญาณทั่วราชอาณาจักรจับคู่เพื่อนซี้นางเอกแพทณปภาที่โดนสองเด้งเป็นทั้งคนทั้งผีในละครคอมเมดี้แฟนตาซีหมอผีไซเบอร์ ค่ายเมกะเคของผู้จัดหนุ่มกฤษถนัดละครแนวผีคอมเมดี้ปัดฝุ่นบ้านนี้ผีไม่ปอบให้พระเอกอาร์ตพศุตม์เพิ่มความฟิตจูงมือนางเอกพริมพริมา วิ่งหนีสารพัดผีกันทั้งเรื่อง ด้านค่ายบรอดคาสต์จับพระเอกป๊อปถากูลกับนางเอกซาร่าเลชมาจับคู่กันอีกครั้งในละครแฟนตาซีกระตุกหนวดเสือ ส่วนนางเอกแคทรินยา จะรวมตัวกับอีก3สาวแจ็คกี้ชาคลีนโบเบญจวรรณและพราวกรัญชิดา เป็นสี่สาวมือปราบสายเดี่ยว ประกบ3พระเอกดรีมณัฐนพเฟิร์สเอกพงษ์และเบิร์ตกิติทัศน์ลุยกับแก๊งค้าผู้หญิงงานนี้บูมันหยด ด้านค่ายทีวีซีนขอปั้นแปะพระนางคลื่นลูกใหม่อมธนินขวัญเชษฐชวินแชปวรากรแบงค์อาทิตย์ รวมตัวกันเปิดสำนักงานนักสืบพบรักกับนางเอกหลากหลายอาชีพ เกรซพัสสิตา บุตรบุสิริ โมนาอนุธิดา และฟอร์จูนกนกการ ในสี่หล่อขอสืบ ส่วนนี้ก็กองทัพผู้จัดใหม่แต่หน้าคุ้นทั้งนั้น เจ้าพ่อเพลงรักชื่อดังบอยโกสิยพงษ์ประเดิมผู้จัดละครเรื่องแรกในนาม Good Deal Entertainment ค่าพระเอกอเล็กซ์เรนเดล ประกบนางเอกบัววันสิริ ถ่ายทอดโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ที่ใช้ดนตรีเป็นตัวเชื่อมครอบครัวมิตรภาพและความรักในสุดร้ายสุดรัก ด้านอาร์ตพลังธรรมค่ายรักละครก็ขอประเดิมด้วยปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า แนวผจญภัยแฟนตาซีให้พระเอกไม้วริศเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่า พานางเอกมิวลักนาราผจญความลึกลับตามหาพ่อในป่าลึก ด้านผู้กำกับคนเก่งป้าแจ๋วยุทธนาก็ผ่านตัวมาเป็นผู้จัดกับค่ายถนัดละครแนวแอคชั่นดราม่าลูกผู้ชายเลือดเดือด มีสาวไอซ์กมลเนตรนำทีมน้องๆเด็กรุ่นใหม่ ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความฝันและมิตรภาพหนุ่มต้องจุลวุฒิก็ได้เวลาแยกจากกองมาเป็นชลลัมพีบราเธอร์จากพลอยภัทรากรขึ้นแท่นนางเอกเรื่องแรกที่บังเอิญโชคร้าย ได้รับถ่ายทอดเชื้อกลายเป็นกระสือสาวสุดเซ็กซี่ ประกบพระเอกสูงชลูดณัฐรัตน์โมริสเลอกลอง ในกระสือมหานคร และที่จะลงจอฉลองปีใหม่ทุกคืน 3 เรื่อง 3 รสก็มีสายลับ3มิติบางระจันและแอบรักออนไลน์ค่ะ
ว้าว
น่าดูมากๆเลยอะน้องพลาว
ถูกต้องนะครับ เพราะว่าในนั้นก็มีเราสองคนเล่นด้วยไงอีอี <laughs> อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมหวังว่าจะได้ฟินกันทั่วหน้าเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วหวานๆกะเพราลาไปก่อนนะคะ